ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร
ผลงานวิจัยโดย ศาสตราจารย์ ดร.พิเชษฐ์วิริยะจิตรา
เป็นภูมิแพ้ยังไงครับ
ก็ดารันเป็นตั้งแต่เด็กแล้วนะคะตั้งแต่รู้สึกว่าม.3จะขึ้นม.4จะเป็นตั้งแต่ตอนนั้นเลยจะมีอาการก็คือจามนะคะปกติเราจามเจอฝุ่นเจออะไรจะจาม2-3ครั้งใช่ไหมคะแต่อย่างดารันเนี่ยจะจามทีแบบว่า10
ครับ อืม
ถึง 20ครั้งต่อกันอะ ฮัดช่วยฮัดช่วยฮัดช่วยอย่างเงี้ยค่ะต่อกันจนแบบแสบคอขึ้นจมูก
โอ้เป็นเม็ดเล่เลยเหรอฮะ
<laughs> เป็นทำนอง
นั่นหมายถึงว่าแพ้ปกติธรรมดา
อ๋ออาการอย่างนี้คือเวลาเจออากาศเปลี่ยนนะคะฝุ่น
ครับ อือฮึ
นะคะที่เห็นชัดๆบางทีร้อนร้อนมากก็จะจามติดต่อกันหนาวมากก็จะจามเจอฝุ่นก็จะจามอย่างเงี้ยค่ะจะจามติดกันอย่างนี้แล้วพอจามมากๆนะมันจะขึ้นตาค่ะอาจารย์แล้วก็ตาก็จะบวมถ้ากลางคืนเนี่ยนอนตื่นเช้ามานะคะลืมตาไม่ได้เลย
อืม อือฮึ อ๋อ สุดท้ายแล้วก็คือคุณหมอก็บอกว่าเป็นภูมิแพ้ก็ให้ทานยา
เป็น
แล้วผมว่าทานยามันก็คงต้องทานยาตลอดชีวิต
ก็ทานยาตลอดพอมีอาการก็คือทานตลอดถ้าไม่มีอาการก็ไม่ทานแต่ตั้งแต่เป็นมาก็คือไม่มีหยุดเลย
อืม อือฮึ
พอรู้ปุ๊บเป็นปุ๊บมันทำงานไม่ได้เลยค่ะอยู่กับเพื่อนเนี่ยแบบน้ำมูกใสๆตื่นเช้ามาเนี่ยจะ จมูกนี่คือตรงเนี้ยแดงหมดเลยแบบ
เออ เออเพราะว่าคอยซับคอย
น้ำมูกใสๆจามๆใช่ค่ะแบบไหลใสๆนะคะเหมือนน้ำมูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมาเจอของอาจารย์เนี่ยค่ะก็ได้ทานตัวบิมนะคะ7
อืม ครับ
วัน5 วัน7 วันแรกอาการที่เราไม่ค่อยเป็นมานานแล้วอย่างจามติดต่อกัน20-30 ครั้งเนี่ยคือไม่ค่อยเป็นแล้วนอกจากว่าไปเจอฝุ่นเยอะๆอากาศจะเปลี่ยนฝนจะตกเริ่มจะตกเราจะมีอาการแล้วอย่างเงี้ยค่ะไม่เคยเป็นแล้วค่ะ
อ่าอ่า ใช้อยู่นานแค่ไหน
ดรันทานประมาณ3 ถึง 4กระปุกก็มีความรู้สึกว่ายาภูมิแพ้เนี่ยคือไม่ค่อยได้ทานแล้วคือตอนนี้ไม่ทานเลยนะคะ
อืม อ่าฮะ
แต่ช่วง3 ถึง 4กระปุกเนี่ยน้อยลงมากคือมันไม่มีอาการเราก็ไม่ทานแล้วนี่ค่ะพอตัวยาแก้แพ้เนี่ยเวลาเราทานคือพอมีอาการเวลาไปออกข้างนอกไปทำงานอะไรเงี้ยมันเป็นอุปสรรคมากๆเลย
ครับ
ก็หลังจากทานตัวนี้คือน้อยลงประมาณ4กระปุกก็รู้สึกดีนะคะแต่พอถ้าเกิดมีฝุ่นที่เยอะๆหรืออาการเปลี่ยนก็จะมีอาการบ้างก็จะมีไม่ใช่ว่าหายไปเลยนะคะตอน4 กระปุกแรกแต่ตอนนี้คือก็
อืมอืม อืมฮึ
ปีครึ่งกับ2 ปีแล้วคือยาแก้แพ้ไม่ได้ทานเลย
ครับ
ไม่ได้ทานเลยอาจจะมีจามแต่ก็ฮัดชิ่วครั้งเดียวก็จบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื มเป็นเพลงเดียวจบนะฮะไม่ต้องเม็ดเล่อันที่ออกคือน้ำมูกไหล
<laughs>
ใช่ครับ คันจมูกตลอด ถ้าเกิดว่าสมมติว่าอยู่ในห้องแอร์นะครับ แล้วมีอาการชื้นหรือว่ามีการอับมีฝุ่นนิดๆเหมือนกันครับ
อืม
จะเริ่มรู้สึกหายใจไม่ออก ด้วยซ้ำเคราะห์มากกว่านั้นก็คือเป็นหอบหืดด้วยครับตอนหอบหืดขึ้นเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็น
เออ
ช่วงที่แบบชีวิตมันเลวร้ายมันรู้สึกว่าตัวเองจะต้องทำยังไงก็ได้เพื่อที่จะให้ อากาศเข้าไปในตัวเองให้ได้ หายใจแบบ ให้ลึกที่สุดนะครับ ประมาณเพียงแค่
อืม
5 วินาทีครับ มันก็จะหมดนะครับเวลาที่มันขึ้นก็คือขึ้นทั้งคืนจนถึงแบบเช้า
เออ
แล้ววันต่อมาก็จะทรุดเลยฮะ
ครับ
เป็นไข้หนักไปเลย
อืม
นอนเนี่ยจะเหลือแค่จมูก นอกนั้นจะต้องคุมให้หมดทุกอย่าง คือจะไม่สามารถโดนอากาศได้เลย
อืม โอ้โห
นะฮะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยลองทีเดียวเลยคืนแรก 4 เม็ด มันไม่ใช่ยาทำไมมันหายเร็วขนาดนั้นก็ดูข้างขวดมันก็ไม่มีสารเคมีใช่ไหมครับไม่เชื่อก็เลยทานประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็
ครับ
ทุกครั้งก่อนนอนวันละ4 เม็ดผมอยากจะลองว่าฤทธิ์ที่มันทำกับผมเนี่ยมันช่วยได้ขนาดนั้นจริงๆเหรอเพราะว่าไอแอนโทเฟสหรือไม่ก็ไอยาโคเฟใช่ไหมฮะที่แบบผมทานมันหยุดทันที
มันหายทันทีเออ
ใช่ไหมฮะแต่ไอตัวบิมเนี่ยมันทำไมถึง
ทำไมมันถึงหยุดทันทีได้เหมือนกัน
หยุดได้ทันทีแล้วผมทานต่อเนื่องกันมาประมาณสักเดือนกว่าเนี่ย ผมเข้ามาที่เนี่ยผมไม่จามเลยอะ
อืม
วันแรกที่ผมเข้ามาที่เนี่ยนะเข้ามาปุ๊บเนี่ยผมมานั่งที่นี่ได้ไม่ถึงประมาณชั่วโมงหนึ่งอะครับ
ผม
อาการผมจะจามน้ำมูกไหลต้องสั่งน้ำมูกตลอดกลายเป็นว่าตอนนี้ผมเดินเฉียดใกล้น้ำหอมได้ครับ
แต่วันนี้นี่ก็คือยังบิมต่อเนื่องละ
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ทานยาไม่ต้องใช้ยาหมอ
ก็ ไม่ได้ใช้ยาเลยครับ
ก็จะเป็นลักษณะตุ่มน้ำ
ครับ
แล้วผิวหนังก็จะหนาขึ้นก็ไปพบแพทย์ค่ะ
ครับ
หลายที่มากเลยค่ะแต่ว่าอาการก็ไม่ดีขึ้นนะคะแย่ลงก็คือหลังจากที่เป็นที่มือก็มาที่เท้า
อืม ไม่ดีขึ้น ครับ
และหลังจากนั้นก็ผื่นขึ้นเต็มตัวเลยค่ะพอหลังจากเป็นนี่คือใส่แขนยาวกางเกงขายาวถุงเท้า
โอ้โห
บางทีก็ถุงมือด้วย
ทายาหายไหมครับตอนนั้น
มียาที่ให้ทาค่ะหมอแต่ว่าเพิ่งรู้ภายหลังว่าตัวยาเนี่ยมันก็จะมีสเตียรอยด์ทีนี้พอทาไปมากๆอ่ะผิวหนังบริเวณที่โดนสเตียรอยด์มันจะแบบสีแบบด่าง
สเตียรอยด์ เริ่มต้นสตาร์ทด้วย
ๆน้ำมังคุดค่ะ
น้ำมังคุดก่อน
แล้วก็เป็นแคปซูลด้วย
ครับคาซิเนีย
คู่กันไปกิน
อ่าฮะ
น้ำมังคุดวันละ1 ขวดแล้วก็แคปซูล4ค่ะ
บิมวันละ4 เม็ด
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ เช้าเย็น
ใช่ค่ะประมาณเดือนหนึ่งอะค่ะดีขึ้นคือใต้ผิวหนังมันก็จะแห้งลงคือปกติใต้ผิวหนังมันจะมีแต่หนอง
อืม เออผมสงสัยทำไม
ก็คือบิมนี่มันต้านการอักเสบได้ไงฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะแห้งได้เร็วนะคะแล้วก็
ครับครับ
พวกแผลผุพองที่เป็นหนองเนี่ยGM1 ที่อยู่ในบิมมันมีฤทธิ์ฆ่าเชื้ออยู่แล้วนะคะมี antibacterial activity อยู่
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็ได้ผลดี
คือ ก็ชีวิตครอบครัวกลับมาสมบูรณ์ขึ้นเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
นะครับละครับขอบพระคุณขอเสียงปรบมือให้กับคุณจิ๊บด้วยครับ